อย่างที่บอกว่าจะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณวรวรรณนะครับไปชิมขนมโบราณนะครับพื้นเมืองที่จังหวัดสตูลนะครับนั่นก็คือเรื่องของขนมนะครับขนมไข่กรอบนะครับแล้วก็ขนมโกยบังเกตนะครับต้องบอกว่านอกจากจะเป็นขนมโบราณที่เขาได้มีการอนุรักษ์เป็นสูตรดั้งเดิมแล้วนะครับก็เป็นขนมโบราณนะครับที่ทำให้เกิดรายได้สร้างอาชีพให้สำหรับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะครับบ้านหัวเขาพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ
นี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวเขาซึ่งก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับทางด้านของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็ได้มีการรวมตัวกันนะครับมากกว่าสิบคนนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ได้มีการรวมกันนะครับในการร่วมใจนะครับ ร่วมกายนะครับในการที่จะทำขนมตามออเดอร์ของลูกค้าครับคุณวรวรรณนะครับโดยเฉพาะขนมไข่กรอบและขนมโกยบังเกตนะครับที่ส่งกลิ่นหอมหวนนะครับชวนน้ำลายสอครับซึ่งก็หอมหวานครับขอไปไม่ใช่หอมหวนนะครับซึ่งก็เป็นเขาว่าหนึ่งในผลิตภัณฑ์นะครับที่ขึ้นชื่อของกลุ่มนะครับส่วนขนมโกยบังเกตนะครับหรือว่าขนมผิงนั่นเองครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตเช่นเดียวกันนะครับโดยในเรื่องนี้นะทางด้านของนางปรีดาอายาหมีนนะครับเป็นประธานของกลุ่มเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าทางกลุ่มเนี่ยได้มีการก่อตั้งมานะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็ได้มีการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีเนี่ยครับในหมู่บ้านเนี่ยกว่า สิบห้า คนนะครับเริ่มจากการผลิตขนมพื้นเมือง สองถึงสาม ชนิดเท่านั้นครับต่อมาก็ได้มีการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการครับจนพัฒนานะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยจาก สิบ ชนิดใช่ไหมก็มาสองถึงสาม
ค่ะ
ชนิดมาเป็น สิบ กว่าชนิดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คนมีรายได้นะครับเฉลี่ยอยู่ที่คนหนึ่งประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนครับสร้างรายได้ให้กับสมาชิกแล้วนะครับทางกลุ่มก็มีการสนับสนุนชุมชนด้วยการรับซื้อไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยจากคนในพื้นที่เนี่ยมาทำขนมในน่าทานมากเลยคุณเห็นหรือเปล่า
อ๋อ
ฟูหอมๆมากเลยเขาเรียกว่าขนมไข่เต่านะครับเอาขนมไข่กรอบนะครับเนี่ยก็คือขนมไข่บ้านเรานั่นเองที่เราเรียกกันอยู่
ค่ะ แต่จะก แต่จะกรอบๆใช่ไหม แต่ปกติทั่วไปขนมไข่จะนิ่มๆอ่าค่ะ
ใช่เอามากินกับโอวัลตินตอนเช้าๆเนี่ยใส่จุ่มลงไปทั้งตัวทั้งก้อนเลยแล้วก็อร่อยมากนะครับ
ค่ะ คุณทำเป็นกินเหมือนปาท่องโก๋เลยนะคะ <laughs> จุ่มลงไปทั้งตัวเนี่ย ทางด้านของนางสาวนภัสยุงคุณค่ะ เขาเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสตูล ก็บอกค่ะว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะ จัดอยู่ในระดับดี มีจุดเด่นที่ผลิตภัณฑ์หลากหลายค่ะ เป็นขนมพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีรสชาติแบบเฉพาะตัว ได้รับมาตรฐานจนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บริโภคนั่นเองค่ะสำหรับขนมของทางกลุ่มนะคะ เขามีเยอะเลยค่ะ ทั้งขนมไข่กรอบอย่างที่บอกไป มีขนมโดนัท คุกกี้สิงคโปร์ค่ะ ขนมโกยบังเกต หรือว่าขนมผิงนะคะ แล้วก็มีขนมเซี่ยวจันทร์ ขนมกะหรี่ปั๊บอบค่ะ ขนมเจาะหู ขนมไข่เต่า ขนมผูกรักค่ะ โรตีกาบาย แล้วก็ยังมีบุหงาบูดะค่ะ มีผู้ที่สนใจค่ะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะคะ หรือว่า ถ้าอยากจะโทรไปสั่งซื้อก่อนก็สามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า สอง สอง หรืออีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก แปด สอง แปด เจ็ด แปด ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะตอนนี้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองชิมหรือว่าอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนก็สามารถติดต่อกันไปได้ค่ะ
อืม ก็เป็นการสร้างรายได้ให้สำหรับกลุ่มสตรีในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นปกติขนมพิงเนี่ยเขาจะทำเป็นลูกกลมๆใช่ไหมเอาไป่อบแต่เนี่ยที่สตูลเนี่ยเขาได้มีการทำเป็นรูปดอกไม้นะครับน่าจะเป็นรูปดอกดาดาดาหลงดาหลา
ใช ค่ะ ค่ะ ดาหลงดาหลา
อ่านะครับ กาหลงอ่าดอกกาหลงเนี่ยเป็นดอกสีขาวๆนะครับ
ค่ะเอ่อดิฉันก็งงกับคุณไปด้วย ค่ะ
เป็นน่าจะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนี้เดาเอานะครับ แต่ว่าผิดถูกประการใดคุณผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้ในเพจของเรานะครับ
ค่ะ อ่าบอกกันได้อ่าเราไม่แน่ใจเพราะเขาไม่ได้บอกมาว่าเป็นดอกไม้แบบไหนอ่า
อ่า เดาเอาจากความน่าจะเป็นนะครับ
ค่ะ